สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องและรวมฉากจบทั้งหมดในเกม Stigmatized Property นะครับ โดยเนื้อเรื่องของเกมนะครับ เราจะได้รับบทเป็น
あいつ
Sayaka เด็กนักเรียนหญิงที่ในวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนเธอได้ชวนมาที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเขานะครับที่ดูทันสมัยแล้วก็สวยเอามากๆแต่ราคาค่าเช่านั้นกลับถูกมากจนน่าตกใจ
急に家に来いって、なんだか急に家に来いって、なんだかもう先に家に入っててって言われたけど、あいつバイトでもしてたっけ。
เมื่อตัว Sayaka เดินมาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์นะครับกลับไม่เจอวี่แววของใครเลย แต่ว่าตัว Sayaka เนี่ยก็เดินสำรวจรอบๆนะครับ
あの、
แล้วก็หากุญแจสำรองจนเจอ แล้วก็ได้ไขเข้าไปข้างในห้องอพาร์ตเมนต์นั้นได้เราจะได้เจอกับห้องที่ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่
え、広っ。すごくいいところじゃん。
แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีสมุดโน้ตที่ถูกฉีกหน้ากระดาษออกไปเจ็ดหน้านะครับ
あれ、このノート破れてるけど、
ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะให้เราไปหาหน้ากระดาษโน้ตต่างๆนะครับ
どうしたんだろう。
เราสำรวจในห้องไม่นานเราก็ได้เจอกับโน้ตหน้าแรกนะครับ ภายในกำแพงของห้องนี้ โดยเนื้อหาในโน้ตนั้นบอกว่าเพื่อนของเราเจออพาร์ตเมนต์นี้ที่มีค่าเช่าที่ถูกมาก จนนักเรียนอย่างเขาเนี่ยสามารถเช่าอพาร์ตเมนต์นี้ได้สบายๆ และถัดมาไม่นานนะครับ เราจะได้เจอกับโน้ตหน้าที่สองในอ่างอาบน้ำโน้ตนี้มีเนื้อหาว่าผู้เช่าห้องคนก่อนได้ทิ้งเฟอร์นิเจอร์ไปหมดเลย เหมือนกับว่ารีบย้ายออกไปนะครับ ทางด้านเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยถึงกับขอบคุณเพื่อนของเรามากๆที่มาเช่าห้องนี้ต่อ ตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยทำเหมือนกับว่าห้องนี้เนี่ยไม่มีคนเช่ามานานแล้ว รวมถึงท่าทีที่แปลกๆของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ด้วย จากนั้น Sayaka จะเดินออกไปสำรวจรอบๆอพาร์ตเมนต์และเจอห้องที่ดูเหมือนกับห้องไปรษณีย์นะครับของอพาร์ตเมนต์นี้ ตรงนี้เราจะได้เห็นชายคนหนึ่งยืนหันหน้าเข้าหากำแพงตรงมุมห้องนะครับ คนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาได้ยืนอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ขยับหรือพูดอะไรเลย ตัวเราเนี่ยจะพยายามคุยกับเขาแต่ว่าก็เงียบไม่มีการตอบกลับมา แต่เมื่อเราเปิดประตูไปชายคนนั้นก็ได้หายไปนะครับ ในห้องนี้จะมีบันทึกของเจ้าของอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วย โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นี้ที่ถูกสาปโดยอะไรบางอย่าง มีพลังเหนือธรรมชาติวนเวียนอยู่ในตัวอพาร์ตเมนต์นะครับ ตัวเจ้าของเนี่ยได้พยายามทำลายมันด้วยหลาย ๆ วิธีก็ไม่ได้ผล ไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนจุดไฟ หรือว่าเชิญนักบวชมา นักบวชก็ดันประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตอีก และยังรวมถึงตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้เจอกับอะไรแปลก ๆ อย่างโทรศัพท์ของเขาใช้งานไม่ได้ หรือว่าแม่ของเขาที่อยู่ดีๆก็มาล้มป่วย และยังได้เห็นนิมิตแปลกๆ ที่พยายามสื่อสารกับเขาว่าต้องสังเวยผู้เช่าในอพาร์ตเมนต์เดือนละหนึ่งคน ผู้ที่ถูกสังเวยเนี่ยจะหายตัวไปแล้วก็ถูกลืมเลือนจากทุกคนที่เขารู้จักบนโลกนี้ จะไม่มีใครจำเขาได้ว่าผู้ที่ถูกสังเวยนั้นเคยมีตัวตนอยู่บนโลก ทางด้านตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์เอง เขาก็ไม่สามารถขายอพาร์ตเมนต์นี้ได้ และเขาก็ไม่อยากให้ครอบครัวหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องมาเดือดร้อนกับคำสาปนี้ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็เลยได้วางแผนที่จะคอยหลอกคนให้มาเช่าที่นี่ แล้วก็สังเวยคนคนนั้นให้กับคำสาปของอพาร์ตเมนต์นี้นะครับ ตัว Sayaka จะเดินสำรวจรอบๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อหากระดาษโน้ตและได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆนะครับ ก่อนที่จะพบกับโน้ตหน้าที่สามที่มีเนื้อหาว่าเพื่อนของเรานั้นได้ยิน หญิงวัยกลางคนกลุ่มหนึ่งนะครับกำลังจับกลุ่มนินทาเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นี้นะครับแต่ว่าตัวเพื่อนเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเราจะสำรวจไปอีกเรื่อยๆนะครับจนพบกับโน้ตหน้าที่สี่ที่มีเนื้อหาว่าตัวเพื่อนเราพยายามที่จะทักทายคนที่อาศัยอยู่ห้องข้างๆนะครับแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือคนคนนั้นยืนจ้องหน้าอย่างเย็นชาใส่แล้วก็ปิดประตูใส่เขานะครับโดยไม่พูดจาอะไรเลยแล้วก็โน้ตฉบับที่สี่นี้เพื่อนเราจะพูดถึงผู้หญิงที่ชื่อมิระด้วยนะครับที่เขาสนใจแล้วก็อยากจะรู้จักเธอมากขึ้นในโน้ตฉบับที่ห้า สี่วันหลังจากที่เพื่อนเราย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อนของเราได้เล่าว่าแม่ของเขาได้มาหาที่อพาร์ตเมนต์นี้นะครับโดยน่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อมาแล้วก็มีส่วนที่พูดถึงการตัดสินใจที่จะชวนตัวเราหรือว่า Sayaka มาที่อพาร์ตเมนต์นี้ด้วยถัดมาที่โน้ตหน้าที่หกเพื่อนของเราเล่าว่าแม่ของเขาเนี่ยได้กลับไปโดยที่ไม่ได้บอกเขาเลยนะครับซึ่งดูไม่ใช่นิสัยของแม่เขาเลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ของเขาเนี่ยได้ทิ้งรถไว้ที่อพาร์ตเมนต์นี้ด้วยและในช่วงท้ายของโน้ตหน้าที่หกนี้นะครับได้มีการบอกว่าตัวเพื่อนเราเนี่ยได้ชวน Sayaka หรือว่าตัวเรามาเรียบร้อยและตัวเราจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ซึ่งโน้ตฉบับนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เก้าเมษายนนะครับซึ่งหมายความว่าวันที่เรามาถึงเนี่ยก็จะเป็นวันที่สิบนะครับและมีประโยคสุดท้ายที่เพื่อนเราเขียนไว้ว่าฉันหวังว่านี่จะทำให้เธอมีความสุขอีกครั้งเหมือนจะบอกเป็นนัยๆว่าตัวเราหรือว่า Sayaka เนี่ยไม่มีความสุขด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับและในโน้ตหน้าที่เจ็ดโน้ตฉบับสุดท้ายเราจะเจอมันอยู่ภายในรถของแม่เพื่อนเราที่จอดทิ้งไว้นะครับโดยกุญแจเนี่ยจะอยู่ตรงทางเดินข้างๆกันนะครับเนื้อหาในโน้ตนี้จะมีเพียงแค่คำว่าไม่มีทางหนีรอดไปได้ส่วนที่เหลือเนี่ยขาดหายไปนะครับหรือว่าไม่สามารถอ่านได้ตัว Sayaka ได้อ่านโน้ตนี้จบแล้วก็คิดได้ว่านะครับที่นี่อาจจะมีเรื่องเลวร้ายหรือว่ามีอะไรที่ไม่ปลอดภัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะครับและเหมือนว่าตัว Sayaka ก็จะรู้แล้วด้วยว่าเพื่อนของเธอต้องเจอกับอะไรนะครับ Sayaka จึงได้ตัดสินใจที่จะกลับบ้านนะครับและจะไว้โทรหาเพื่อนคนนี้ทีหลังถ้าเกิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่และตรงนี้จะนำไปสู่ฉากจบทั้งสองแบบแบบ Bad Ending สำหรับการจบแบบ Bad Ending นะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไม่ได้ไหว้รูปปั้นทั้งสี่เลยนะครับระหว่างทางที่มาถึงอพาร์ตเมนต์พอถึงเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าประตูห้องถูกปิดและไม่สามารถเปิดออกไปได้นะครับเมื่อเราส่องที่ตาแมวดูจะเห็นร่างวิญญาณของตัวเพื่อนเรานะครับแล้วก็แม่ของเพื่อนเราแล้วก็อีกวิญญาณหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของตัวเราเองนะครับและทันใดนั้นเอง Sayaka จะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเมื่อเธอหันไปเธอก็พบกับร่างของเพื่อนและแม่ของเพื่อนที่ดูเหมือนว่าเขาสองคนนี้ถูกอะไรบางอย่างครอบงำเรียบร้อยแล้วและแล้ว Sayaka ก็ถูกครอบงำเช่นเดียวกันกับพวกเขาและกลายเป็นเหยื่อของอพาร์ตเมนต์ต้องคำสาปแห่งนี้ ฉากจบแบบ Good Ending นะครับสำหรับการจบแบบ Good Ending จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไหว้รูปปั้นทั้งสี่ครบหมดแล้วนะครับและพอถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประตูห้องนั้นยังไม่ได้ปิดนะครับทำให้เราสามารถหนีออกมาจากอพาร์ตเมนต์นี้ได้และเหตุการณ์หลังจากรอดมาได้นะครับจะมีการเล่าว่า Sayaka เธอรู้สึกหวาดกลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆที่เธอได้เจอหรือว่าเรื่องราวของเพื่อนเธอที่เธอค่อยๆได้รับรู้เนี่ยทำให้เธอรู้สึกกลัวมากนะครับ แล้วหลังจากที่เธอออกมาจากอพาร์ตเมนต์นะครับ เธอรู้สึกราวกับว่ามีคนคอยตามดูเธออยู่ตลอดเวลา แต่พอเธอหันกลับไปก็ไม่เจออะไร ในวันรุ่งขึ้น Sayaka เดินทางไปโรงเรียนตามปกติ แต่เธอสังเกตเห็นได้ว่าเพื่อนของเธอเนี่ยไม่มาเรียนนะครับ แต่ที่โต๊ะของเพื่อนเนี่ยกลับมีคนอื่นมานั่งแทนที่ และเธอสังเกตว่าคนอื่นๆในห้องเรียนหรือว่าครูประจำชั้นเนี่ยก็ทำตัวปกติเหมือนไม่เคยมีเพื่อนเธอในห้องตั้งแต่แรกแล้ว ทันทีที่เลิกเรียนนะครับ Sayaka ได้รีบไปที่อพาร์ตเมนต์แต่ก็พบว่าอพาร์ตเมนต์นั้นมันถูกขายไปนานแล้ว คนละแวกนั้นเนี่ยบอกว่ามันขายไปนานมากๆแล้วด้วย เธอจึงพยายามทำความเข้าใจนะครับ เรียบเรียงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จู่ๆเธอก็ลืมชื่อของเพื่อนของเธอขึ้นมา และไม่นานนะครับ เธอก็ลืมไปแล้วว่าเธอมาทำอะไรที่อพาร์ตเมนต์นี้ ส่วนนี้เนี่ยสามารถอธิบายได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเธอนะครับ ก็คือเป็นเหยื่อที่ถูกสังเวยนะครับ ตามรายละเอียดที่บอกไว้ในโน้ตบันทึกของเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่ว่าคนที่เป็นเหยื่อสังเวยเนี่ยจะถูกทำให้หายไปนะครับ แล้วก็จะไม่มีใครจำได้ว่าเขาเคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ในตอนสุดท้ายตัว Sayaka จะพูดประโยคที่บอกว่า แล้วเพื่อนฉันคนนั้นที่ฉันรู้จักล่ะ เพื่อนฉันคนนั้นที่ฉันรักเขา เขาไปไหน เขาหายไปไหนแล้ว ทั้งหมดนี้มันเป็นความฝันอย่างนั้นเหรอ ซึ่งตรงนี้จะไปอธิบายบางส่วนได้ว่า Sayaka นั้นชอบเพื่อนผู้ชายคนนี้นะครับ เลยมาตามคำเชิญชวนของเขามายังอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แต่ว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ชอบตัว Sayaka นะครับ แต่เขาสนใจผู้หญิงที่ชื่อมิระมากกว่า ซึ่งนั่นทำให้ตัว Sayaka อยู่ในอาการเศร้าแล้วก็ผิดหวังนะครับ หรือว่าอกหักนั่นเอง และส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะโยงถึงข้อมูลของโน้ตหน้าที่หก ในบรรทัดสุดท้ายที่เขียนไว้ว่า ฉันหวังว่านี่จะทำให้เธอมีความสุขอีกครั้ง นั่นหมายความว่าตัวเพื่อนเรานะครับ ก็รู้เรื่องนี้นะครับว่า Sayaka คิดยังไงกับเขา และผู้โชคร้ายทั้งหมดนี้ล้วนมาจากตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่เขาต้องการสังเวยมนุษย์ให้กับอพาร์ตเมนต์นี้ เพื่อไม่ให้อะไรก็ตามที่เป็นคำสาปหรือว่าสิ่งที่สิงสู่อยู่ที่นี่เนี่ยทำร้ายเขาและครอบครัว เขาจึงยอมที่จะหลอกคนมามากมายนะครับ ให้มาอาศัยอยู่ที่นี่และกลายเป็นเหยื่อที่ถูกสังเวย และก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล เรื่องราวของเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อทางไสยศาสตร์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่บางคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือว่าเคยรู้กันอยู่แล้วว่าที่พักใดๆก็ตามในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเกิดมีคนตายหรือว่าเสียชีวิตภายในที่พักนั้น หรือว่ามีวิญญาณอยู่เนี่ยนะครับ ค่าเช่าหรือว่าราคาขายของที่พักนั้นๆก็จะถูกกว่าปกติมากๆเลยนะครับ หรือว่าเราจะเรียกสถานที่พวกนี้ได้อีกอย่างว่า stigmatized property นะครับ หรือว่าทรัพย์สินที่ถูกตีตานั่นเอง โดยทรัพย์สินพวกนี้นะครับ หรือว่าที่พักอาศัยพวกนี้บางทีบางสถานที่เนี่ยก็ถูกทิ้งไว้เป็นปีๆโดยที่ไม่มีใครมาเช่าก็มีนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีกฎหมายที่มาควบคุมเรื่องนี้ด้วยนะครับ ที่ว่าตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าคนที่จะขายที่พักเนี่ยต้องแจ้งให้ผู้เช่าทราบด้วยนะครับ หากว่ามีผู้เช่าคนก่อนเสียชีวิตภายในที่พักอาศัย และนั่นก็คือสรุปเนื้อเรื่องและฉากจบทั้งหมดของเกม Stigmatized Property และเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ